หลังจากเรารู้ไปแล้วว่าตัวแปร macro ไหนที่เราต้องรู้บ้างนะไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อ GDP การว่างงาน แล้วก็สมการทางเศรษฐศาสตร์ MVPQ Mechanism เนาะ section ต่อไปที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของ policy maker และก็คือผู้คุมกฎที่เราพูดกับผู้คุมกฎผู้คุมกฎคือใครนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยมันเขาก็ไม่ใช่ใครหรอกครับเขาก็คือธนาคารกลางกับกระทรวงการคลัง นั่นเองณปัจจุบันเนี่ย ธนาคารกลางอเมริกามีchairman เป็นเจอโรม พาวเวลแล้วก็กระทรวงการคลังอเมริกามีตัวแทนเป็นเจเน็ต เยเลนนะครับ Tool policy tool ของผู้คุมกฎเนี่ยเขามี 2 แบบหลักๆ เลยก็คือ monetary policy ก็คือนโยบายทางการเงินกับ fiscal policy คือนโยบายทางการคลัง สองนโยบายเนี่ยคือทำเพื่อที่จะให้ธนาคารกลางหรือกระทรวงการคลังเนี่ย พยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ผ่านพ้น recession ไปให้ได้ หรือพยายามที่จะ topping ก็คือกดเศรษฐกิจเพื่อให้ผ่านช่วง inflation ไปให้ได้นะครับอันนี้คือนโยบายการเงินการคลังที่มีเป็นเครื่องมือของพวกเขานะครับเรามาพูดกันที่ Central Bank ในส่วนของ monetary policy ก่อน Central Bank คือธนาคารกลาง ในส่วน monetary policy เนี่ยมีนโยบายของเขาเนี่ยอยู่ 2 แบบหลักๆนะครับ2แบบหลักๆนะ ก็คือ 1 เรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็ 2 ก็จะเป็นเรื่องของปริมาณเงิน คือ Central Bank เนี่ยสามารถทำการลดดอกเบี้ยนโยบายได้ทำการเพิ่มดอกเบี้ยนโยบายได้ ลดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มเพื่อชะลอเงินเฟ้อนะ หรือการพิมพ์เงินขึ้นมาเขาเรียกว่าการทำ QE เนี่ยเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ นะหรือลด QE หรือถอนสภาพคล่องเนี่ย QT เนี่ยเพื่อที่จะ สกัดเงินเฟ้อนี่คือนโยบายของ ธนาคารกลางหลักๆนะครับ แต่ว่าเขาทำผ่านอะไร เขาทำผ่านพวก reserve requirement คือการกำหนด ตั้งสำรองของธนาคารพาณิชย์ อย่างถ้าเขากำหนด reserve ขึ้น ธนาคารพาณิชย์ก็ต้องมีสินทรัพย์ค้ำประกันหรือมีเงินสดเพิ่มขึ้นใน reserve ก็คือลดปริมาณเงิน หรือลด reserve ลง ก็จะทำให้ธนาคารสามารถปล่อยกู้ได้มากขึ้น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบหนึ่งนะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือการกำหนดดอกเบี้ยนะครับก็คือ interest rate อันที่สามก็คือการทำ open market operation ก็คือการเข้าซื้อ พันธบัตรต่างๆ ในตลาด จากธนาคารพาณิชย์ หรือการปล่อยเงินกู้ให้กับธนาคารพาณิชย์ในระบบนะครับ อันนั้นก็เป็นรายละเอียดแต่ว่าหลักๆเขามี 2 อย่างดอกเบี้ยกับปริมาณเงินในระบบนะอันนี้คือนโยบายของ ธนาคารกลาง นโยบายของรัฐบ้างหรือกระทรวงการคลังนะก็จะมี 2 ฝั่งเหมือนกันนะครับ ก็คือ 1 เรื่องของภาษี taxation กับ 2 เรื่องของการใช้จ่าย เรื่องของภาษีเนี่ยก็คือ เช่น การลดภาษีภาคครัวเรือน ลดภาษีบุคคล ลดภาษีนำเข้า ลดภาษีนู่นนี่นั่นก็เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจลดต้นทุนในระบบ ให้คนทุกคนมีเงินไปใช้มากขึ้นนะครับ หรือในฝั่งการกระตุ้นการใช้จ่าย public spending อย่างเช่น การกำหนดการแจกเงิน การกำหนดว่าถ้ามีลูกมีอะไรจะให้เงินเท่าไหร่ การกำหนดว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุจะมีเงินให้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายทางการคลังที่ทางรัฐเป็นคนลงมือนะ เช่นกันมีฝั่งกระตุ้นก็มีฝั่งสกัดเศรษฐกิจเหมือนกันถ้ามันร้อนแรงเกินไป อย่างเช่นถ้าเกิดการเก็งกำไรมากเกินไปในตลาดหุ้น หรือว่าการเก็งกำไรมากเกินไปในตลาดบ้าน property เนี่ยเขาก็อาจจะขึ้นภาษีการซื้อขายบ้านขึ้นเพื่อลดการเก็งกำไรเหล่านั้น หรือลดความร้อนแรงของการเก็งกำไรเหล่านั้นลงนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเขามองว่าเศรษฐกิจมันเดินได้และมัน recover มันฟื้นตัวจากวิกฤตแล้วเขาก็อาจจะลดการ spending ลดการ inject เงินเข้าไปในระบบก็ได้ อย่างเช่นอเมริกาเนี่ยเคยให้เงินภาคประชาชนทุกเดือนในช่วงโควิด และพอผ่านโควิดมาได้เขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องให้เงินต่อไปนะครับอันนี้คือนโยบายการคลังที่ทางกระทรวงการคลังทำได้ในภาครัฐนะครับ Recap Policy Maker Tool มีอะไรบ้างนะมี 2 อย่างเท่านั้น Monetary Policy กับ Fiscal Policy Monetary คือการกำหนดพวกดอกเบี้ยกับการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของ money supply ส่วน Fiscal Policy ก็คือการกำหนดพวกภาษี taxation หรือแล้วการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของการใช้จ่ายภาครัฐหรือ government spending นะครับ นี่คือ policy maker tool ที่เราต้องรู้โอเค หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าภาครัฐ ภาคธนาคารกลางเนี่ยเขาใช้ตัวแปร macro อะไรในการพิจารณานโยบายการเงินการคลัง เราก็จะมาพูดถึงการ perform หรือการแสดงผลการสะท้อนไปซึ่งเงินเฟ้อของสินทรัพย์ต่างๆ ในแต่ละสภาวะของตลาดหรือเศรษฐกิจนะครับ เราเรียก section นี้ว่า asset performance in all weathers นะครับ คือจริงๆ เนี่ยผมต้องบอกว่าเครดิตในการใช้ template ตัวเนี้ยมันเกิดจากการที่ทาง Ray Dalio Hedge Fund Manager ของระดับโลกเนี่ยเขามีการคิดค้นไอ้วิธีคิดอันนี้ขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยเขาเห็นว่าไอ้สินทรัพย์เนี่ยมัน perform ไม่เท่ากันในแต่ละสภาวะ macroeconomic ต่างๆ เขาเลยใช้ criteria อยู่ 2 ตัวในการที่จะวัดว่าตอนนี้ weather อยู่ใน ฤดูกาลอะไร 2 ตัวนั้นก็คือ 1 เรื่องของเงินเฟ้อว่ามันสูงขึ้นหรือลดลง แล้วก็ 2 คือเรื่องของ GDP ว่ามันสูงขึ้นหรือลดลงนะครับกำหนดออกมาเป็น4 metric แบบนี้ แล้วก็แต่ละ metric เนี่ยก็จะเป็นบอกเราได้เองว่าสินทรัพย์อันไหนที่จะ perform ในแต่ละเวลาต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น อย่างช่วงที่เป็นสภาวะ falling inflation กับ GDP คือการหดตัวลงของเศรษฐกิจทั้งระบบ อย่างช่วงนี้ก็คือ ตัวอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็คือช่วงวิกฤต ช่วงโควิด ช่วง subprime crisis ช่วง .com crisis ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เงินเฟ้อต่ำมาก เพราะมันไม่มีใครใช้เงินนะครับ ผม ขอพูดถึงตัวแปรที่เรากำลังให้ทุกคนได้เห็นก่อนก็คือเส้นสีฟ้านะเส้นสีฟ้าเนี่ยคือ แป๊บนึงนะเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับก็คือ cpi ก็คือเงินเฟ้อภาคบริโภคนะก็คือผู้บริโภคเจอราคาสินค้าและบริการเป็นยังไง เส้นสีแดงเนี่ย ก็คือ personal consumption expenditure คือการใช้จ่ายภาคครัวเรือน แล้วก็เส้นสีเขียวเนี่ยคือ GDP นะครับจะเห็นว่า ในทุกๆ crisis COVID subprime .com อันนี้แค่ 3 ตัวอย่าง inflation จะลดลงอย่างเฉียบพลันนะครับ ก็คือเงินเฟ้อลดลง การใช้จ่ายภาคครัวเรือนลดลง แล้วก็ตัว GDP ก็จะลดลงอย่างเฉียบพลันด้วย ก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจลดลงนะครับ ตรงเนี้ยเราเรียกสภาวะนี้ว่า falling inflation กับ GDP เป็นหนึ่งฤดูกาลใน template ของ Ray Dalio ต้องบอกว่าเป็น best timing ในการลงทุนที่สุดนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเรามาดูกัน ภาพนี้นะครับคือ การดำเนินนโยบายทั้งการเงินการคลังในแต่ละวิกฤตที่เกิดขึ้น อย่างช่วง .com เนี่ยเกิดอะไรขึ้น ช่วง .com เนี่ยเราเห็นว่ามีการลดดอกเบี้ยลงมาเลย ถ้าเราไปดูนโยบายของเฟดในช่วงนั้นนะครับมีการลดดอกเบี้ยลงมาอย่างทันที และก็มีการลดภาษีทุกระบบทั้งระบบ ทุกเขาเรียกว่าทุก sector ทั้งระบบ ภาษี property ภาษีธุรกิจ ภาษีบุคคลลดหมดนะ คือมันเกิด .com crisis แล้ว ในรัฐบาลกับธนาคารกลางช่วงนั้นก็ทำสิ่งนี้นะ อันนี้คือในปี .com crisis ในปี subprime crisis หรือ hamburger crisis มีการทำอะไรบ้าง ก็เกิดการลดดอกเบี้ยนี้เป็นพื้นฐานนะ เพราะเคยทำในรอบก่อนใช่ไหม กับอันหนึ่งที่นโยบายการเงินทำก็คือการทำ QE นะครับ คือการพิมพ์เงินเข้ามาซื้อสินทรัพย์ พวกที่เป็น mortgage backed security ที่มันเสียหายจากอสังหาที่เขาเก็งกำไร แล้วก็พวกพันธบัตรรัฐบาลเพื่ออุดรัฐนะครับ และรัฐก็ทำหน้าที่ลดภาษี ในทุกๆส่วนเหมือนกัน แล้วก็ตั้งโปรแกรมในตัว Trouble Asset Relief Program ก็คือตั้ง คือกระทรวงการคลังเนี่ยตั้งแพ็กเกจตั้งเงิน เพื่อที่จะมาซื้อไอ้สินทรัพย์Mortgage Backed Security ที่เขาเก็งกำไรในการทำการเทรดกันในช่วง subprime นะครับ แล้วก็มีการทำ Capital Repurchase Program ก็คือตอนนั้นหุ้นมันตกหนักมาก AIG จะพัง JP Morgan ก็ลงหนักนะแบงก์ทุกอย่างแต่สถาบันการเงินที่ชื่อ Bear Stearns มันล้มใช่ไหมแล้วก็ Lehman Brothers ที่เป็นสถาบันการเงินระดับใหญ่ของอเมริกานะ ตอนนั้นมันล้มลง แล้วมันจะไปกระทบถึงใน AIG ที่เป็นบริษัทประกันระดับโลกของอเมริกา แล้วก็ GM General Motors เนี่ย มันก็เลยต้องมี Capital Repurchase Program ที่จะเอาเงินภาษีเนี่ยไปซื้อหุ้นนะเพื่อไม่ให้ตลาดมันเกิด domino crisis นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาทำในช่วง subprime เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ การลดภาษี การลดดอกเบี้ย การลดภาษี การแจกเงิน helicopter money การพิมพ์เงินอย่างไม่จำกัดในช่วงโควิด เราก็จะเห็นมาผ่านมาแล้วว่าทุกประเทศแบบ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เศรษฐกิจมันไม่ล่มสลายลงไปนะครับ เราถึงบอกได้ว่าในช่วงเนี้ย <coughs> นะครับช่วง falling inflation กับช่วง falling GDP นะเป็นช่วง best timing ในการลงทุนที่สุด ทีนี้เรามาดูใน template ของ Ray นะ คือ template Elevator เขาบอกไว้ว่าในช่วงที่ falling growth and GDP and inflation เนี่ย เราควรที่จะ allocate เงินไปที่ 1 equity กับ 2 bond คือ nominate bond nominal bond ก็คือ bond พันธบัตรนะครับ แล้วไอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็น nominal bond ก็คือพันธบัตรเหมือนกันนะเราจะมีพันธบัตรกับหุ้นและส่วน IL bond มันย่อมาจาก inflation link bond ก็หมายความว่าในช่วงที่ inflation ต่ำที่สุดเนี่ยถ้าเราไปซื้อ inflation link bond เอาไว้ ในอนาคต inflation มีโอกาสที่จะกลับมาคือดีขึ้น ฟื้นขึ้นมากขึ้นดีขึ้นนะครับก็ไปซื้อเอาไว้ นี่คือ template ของ Ray ทีนี้เรามาดู asset performance จริงๆ เป็นยังไง asset performance จริงๆ เราจะเห็นแบบนี้ครับ ภาพตรงนี้นะผม ภาพนี้นะ น้ำมันดิบมีการ reject ลงไปที่ติดลบใช่ไหมแล้วก็ดีดขึ้นมาทันทีในช่วงนั้นก็คือ commodity เริ่มกลับเลย เป็น best timing ใน commodity นะในช่วง falling inflation and GDP อันนี้คือตลาดหุ้น emerging market พวกหุ้นไทย หุ้นเวียดนาม หุ้น China อะไรพวกนี้นะครับ MSCI Emerging Market ETF เราจะเห็นว่าช่วงโควิดเนี่ยมันลงมาแรงมาก แล้วก็ดีดกลับทันทีนะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ลงกลับไปที่เดิมเลยนะอย่างนี้คือตลาดทองคำนะครับ ก็จะเห็นว่าเกิดเรียกว่าถล่มลงมาแรงมาก แล้วก็ดีดกลับทันทีในช่วงพิมพ์เงินออกมานะครับ แล้วอันนี้คือตลาดหุ้นอเมริกาก็ดีดกลับทันทีหลังจากพิมพ์เงินเนาะ อันนี้คือค่าเงินดอลลาร์ เราจะเห็นว่าเวลาเกิดวิกฤตค่าเงินดอลลาร์จะแข็งมากวันนี้ แล้วพอมีการพิมพ์เงินค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนลงมาทันทีนะ อันนี้คือช่วง ที่เกี่ยวกับ template ของเรา อันนี้คือ bond yield อเมริกานะครับ bond yield อเมริกาก็จะลงมาทันทีเลยหลังจากที่มีการพิมพ์เงิน ก็คือเป็นช่วง คือเมื่อมีการพิมพ์เงินก็คือมีเงินไปอุดหนุนรัฐผ่านตลาดบอลคือไปซื้อบอลราคาบอลสูงขึ้น ที่เราพูดกันไปตอนเริ่มต้นก็คือเมื่อบอลสูงขึ้น bond yield ก็จะต่ำลงนะครับ อันนี้คือค่าเงิน ดอลลาร์ไทยบาทนะ exchange rate ก็จะบอกว่าค่าเงินดอลลาร์ไทยบาท คือเงินบาทอ่อนมาก แล้วพอเกิดวิกฤตโควิดก็แข็งค่าขึ้นมาเลย ไม่ใช่ว่าเราแข็งแรงนะครับ แต่ว่าเพราะอเมริกาพิมพ์เงินเยอะจัดจนค่าเงินเขาอ่อนค่า นะอันนี้คือ Bitcoin ตัวแทน alternative asset เพราะว่า Bitcoin ในช่วงนั้นมีการลงมาจากประมาณ 9,000 เหรียญมาที่ประมาณ 6,000 แล้วก็ทำไส้ประมาณ 3,000 เหรียญนะครับ แล้วก็มีการดีดขึ้นไปทันทีในช่วงพิมพ์เงินนะครับตอนนั้นนะครับ จะเห็นว่าช่วงเขาเรียกว่าช่วงเนี้ย falling inflation and GDP เนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการลงทุนในสินทรัพย์เกือบทุกประเภท commodity debt equity alternative พูดง่ายๆคือน้ำมันทองคำหุ้นพันธบัตร Bitcoin ราคา alternative asset luxury brand กระเป๋า เป็น best timing ที่สุดนะครับในการลงทุน อันนี้คือ เรียกว่าเป็น weather แรกที่เราต้องจับตาว่าถ้าเกิดอีก เราต้องมีเงินสดไปซื้อ เข้าไปลงทุน คือวันที่เกิดวิกฤตคนอื่นเขากลัวกันเราต้องกล้าสวนประมาณอย่างนั้นเองนะครับ แต่ต้องมั่นใจนะว่า จุดที่เราสวนเนี่ยมันเป็นวิกฤตจริงๆ ไม่ใช่เราถัวไปเรื่อยอย่างนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันครับ โอเค weather ที่ 2 ที่เราต้องรู้ นะครับ ก็คือ falling inflation and rising GDP คือ weather เนี่ยหรือฤดูกาลเนี่ยหมายถึงช่วงหลังจากที่ดำเนินนโยบายการเงินการคลังแบบเต็มสูบมาแล้ว แล้วก็ เรียกว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวหรือ recovery phase ของเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ ไอ้ weather เนี่ยนะ เดี๋ยว เราจะเห็นว่ามันจะอยู่หลังจาก crisis พอดี อย่างเช่นช่วงที่คือเงินเฟ้อยังไม่กลับ เงินเฟ้อยังอยู่ในระดับต่ำแต่ว่าเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น อย่างช่วงหลัง .com นะครับ หรือว่าอย่างช่วงหลัง subprime ก็คือปี 2010 ปี 2011 2009 10 11 ประมาณนี้ หรือใกล้ๆสุดก็คือช่วงหลังวิกฤตโควิดนะครับ ก็เป็นช่วงที่เงินเฟ้อเนี่ยยัง ไม่ขึ้นก็คือปี 2020 ปี 2021 ต้นปี นะ แต่ว่า GDP หรือเศรษฐกิจเริ่มกลับมาเริ่มเปิดตัวเริ่ม recover คนเริ่มมีงานทำจากที่ตกงานมาเยอะๆ อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็คืออีกฤดูกาลหนึ่งที่เราต้องรู้จักนะครับ ในฤดูกาลนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น ในฤดูกาลนี้ไอ้นโยบายต่างๆ มันจะเริ่มลดลงและอย่างเช่น นโยบายแรกที่จะลดก่อนเลยก็คือพวกนโยบายการคลังจากภาครัฐนะครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการ เขาเรียกว่าโปรแกรมต่างๆของรัฐเนี่ยจะเริ่มลดลงภาษีต่างๆที่เคย tax cut ไปเนี่ยก็จะเริ่มลดลงก่อนนะครับ อย่าง ประเทศไทยเนี่ยมีการลดภาษีพวกภาษีที่ดินให้เรามา2ปี อย่างช่วงนี้ประเทศไทยก็เริ่ม กลับมาเก็บเต็ม 100% แล้วจากที่เคยลดไป90คือสมมติเก็บเรา100บาทก็2ปีที่ผ่านมาเก็บ10บาท นะแล้วอีก90ก็เว้นไว้ก่อนแล้วก็เริ่มมาเก็บเต็มตอนปี2022นี่แหละนะครับ แต่ว่านโยบายการเงินเนี่ยส่วนใหญ่ จะยังมีอยู่เช่นถ้าเคยลดดอกเบี้ยไปแล้วในระดับต่ำช่วงหลัง 2008 เนี่ยลดดอกเบี้ยไปอยู่ในระดับ 0% เนี่ย ดอกเบี้ยก็ยังอยู่ในระดับต่ำหรืออย่างโควิดเนี่ยในช่วงที่ทุกอย่างเริ่มกลับมา GDP เริ่มกลับมาเงินเฟ้อ คนเริ่มกลับมาใช้เงินนะครับอย่างไอตัวสีแดงคือ PCE เนี่ยเริ่มดีดกลับคนเริ่มใช้เงินภาคครัวเรือนหรือ GDP เริ่มดีดกลับคือเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ เส้นสี ฟ้าเนี่ยคือ GDP เริ่มดีดกลับ มันก็ยังดอกเบี้ยต่างๆก็ยังอยู่ในระดับต่ำแล้วก็อาจจะยังมี QE อยู่ถ้าเคยพิมพ์ออกมานะครับแต่พวกนโยบายการคลังอาจจะลดลงไปก่อนอาจจะหยุด กระตุ้นจากภาครัฐเหลือแต่ฝั่งภาคการเงินอย่างเดียวภาคนโยบายการเงินอย่างเดียวประมาณอย่างนั้นนะครับทีนี้ จะเกิดอะไรต่อ เราบอกว่าในช่วง rising growth and falling inflation คือเงินเฟ้อยังระดับต่ำแต่การเติบโตทางเศรษฐกิจเริ่มกลับมาเริ่ม recover เริ่มจากขึ้นจากต่ำขึ้นมาสูงเนี่ย template ของเรย์บอกว่าเราต้องลงทุนใน 1 equity commodity และ emerging credit ก็คือพวกตราสารหนี้ของ emerging market พวกตลาดจีนตลาดไทยอะไรเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งตราสารหนี้หุ้นกู้ต่างๆเราควรเข้าไปลงทุนหรือ 2 ลงทุนในบอนด์หรือตราสารหนี้ของ ประเทศของรัฐบาลประมาณอย่างนั้นนะครับ ภาพ asset performance จริงๆในช่วงนี้เป็นยังไงมาดูกัน หลังจากโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาน้ำมันดิบเนี่ยในฝั่ง commodity ยังสูงขึ้นไปเนาะแต่ว่าเน้นไว้นิดนึง commodity ฝั่งน้ำมันเนี่ยมัน ไม่ใช่แค่เกิดจาก เงินเฟ้อที่ต่ำแล้วก็ GDP recover อย่างเดียวแต่เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันเกิด supply shock ไปแล้วคือ supply chain มัน disrupt คือ เรียกว่าผู้ประกอบการน้ำมันมันพังทลายไปในช่วงโควิดนะครับ ไอการกลับเริ่มมีการบิน เกิดขึ้นคนเริ่มกลับมาเดินทางจากล็อกดาวน์เนี่ย demand มันเพิ่มขึ้นนิดเดียวแต่ supply มันไม่มีแล้วราคามันก็ดีดกลับประมาณนึง นะครับตลาดหุ้น ทั่วโลกที่เป็น emerging market ก็ดีขึ้นเหมือนกันอันนี้คือตัวแทนครับ แล้วก็อย่างทองคำเนี่ยก็ยังไปต่อเพราะว่าเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับต่ำแต่ว่าตัว GDP เริ่มดีขึ้น ไอตัวนโยบายการเงินก็ยังคงที่ไว้ที่ดอกเบี้ยต่ำ การพิมพ์เงินก็ยังมีอยู่ทองคำก็ยังไปต่อนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ตลาดหุ้นอเมริกาก็ยังไปต่อนะครับ เงินดอลลาร์ก็เรียกว่าอ่อนค่าลงเรื่อยๆเพราะว่านโยบายการเงินยังไม่เปลี่ยนแปลงก็คือยังมีการพิมพ์เงินยังมีการลดดอกเบี้ยคงดอกเบี้ยในระดับ 0% Bond yield แต่ bond yield เนี่ยอาจจะไม่แน่ อย่างอเมริกาเนี่ยตอนที่เขา failing inflation failing GDP แล้วเขาดำเนินนโยบายการเงินแบบเต็มสูบการคลังแบบเต็มสูบเนี่ย bond yield มันลงไปต่ำนะ แล้วพอเริ่มเศรษฐกิจเริ่ม recover bond yield เริ่มจะ เรียกว่าทำฐานแล้วก็ดีดตัวขึ้นแหละ ก็อาจจะหมายถึงว่า ตลาดบอลเริ่ม คาดการณ์แล้วว่าเฮ้ย มีโอกาสนะที่เงินเฟ้อจะเริ่มกลับมาในอนาคตอันนี้คือตลาดบอลจะส่งสัญญาณมาก่อนเพื่อนนะครับ ก็คือเริ่มมีแรงขายบอลออกมาทำให้ bond yield เริ่มสูงขึ้นตามความคาดหวังว่าเงินเฟ้อในอนาคตจะเกิดขึ้นนะครับนี่คือตลาดบอล ส่วนค่าเงินอันนี้คือดอลลาร์ไทยบาทก็ยังพบว่ายังอ่อนค่าต่อไปเพราะอเมริกาพิมพ์เงินมากกว่าไทยเยอะมากนะครับ แล้วก็มันก็จะไปสอดคล้องกันกับ emerging market rally ตรงนี้คือประเทศไทยเป็นหนึ่งใน emerging market มันแปลว่าอะไรแปลว่าอเมริกาพิมพ์เงินออกมาเยอะในช่วงโควิดนั้นเงินก็กระจายไปที่ทั่วโลกไปยังประเทศต่างๆรวมถึงประเทศไทยด้วยทำให้ค่าเงินบาทมันแตแข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ประมาณอย่างนั้นนะครับส่วนสินทรัพย์อย่างเช่น alternative asset Bitcoin อย่างเงี้ยก็มีการ rally ขึ้นไปเป็น bullish trend เลยนะครับก็คือ <coughs> หลังจากที่เกิด recession ไปแล้วแล้วก็มีการพิมพ์เงินเข้ามาพอเงินมันเริ่ม เรียกว่า เกิดวิกฤตปุ๊บเงินเริ่มที่จะถูก execute ออกมาที่ภาคประชาชนจริงๆคน ที่ยังไปทำงานไม่ได้หรือว่าการตกงานการจ้างงานยังไม่มาในช่วง3เดือน6เดือนหลังจากโควิดในช่วงมีนาคมปี2020เนี่ยเขาก็อาจจะได้เงินจากภาครัฐมาเยอะเขาอาจจะเอาเงินตรงนั้นแหละมาเทรดหุ้น มาซื้อalternative asset อย่าง Bitcoin นะครับก็ทำให้ราคามันเกิด bullish มากๆในช่วงนี้นะครับก็ทำให้ราคามัน bullish มากๆในช่วงนี้นั่นเองนะครับ